พี่จำอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่จำอยู่ไหนคะ
พี่จำ
พี่จำ
พี่จำปรบมือให้พี่จำหน่อยค่ะ
ผม request
อ๋ออยู่ข้างหน้าดีกว่า
จะหลับแล้ว
พี่จำยืนหนูไม่เห็น
จะฮัลโหล
เอาแต่เสียงกันนะ ไม่ยืนเหรอ
ถามบ่อยๆเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทริปแบบนี้กับไบร์ทเลยที่เป็นครั้งแรก ก็ไม่คิดว่า
พูด
พูดดังหน่อย
ดังไม่ได้ยิน
จ่อไม่ตรงๆฮะ
ก็บอกว่าไม่เคยมาทริปกับไบร์ทครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกประทับใจมากว่าโอ้ ไบร์ทน่ารักมากไบร์ท ดูแลแฟนคลับดีมาก ไม่คิดว่าแบบ แล้วก็ไม่คิดว่าคือทริปนี้มันเหมือนกับเป็นการวัดใจเนาะแบบช่วงเวลาแป๊บเดียว แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าคนที่รักไบร์ทจริงๆเนี่ยที่มากันเนี่ย คือรักไบร์ทมากนะครับลูกแล้วก็อยากจะให้น้องไบร์ทเป็นแบบนี้ไปตลอด ครับแล้วก็ขอให้ประสบกับ ความสำเร็จในเรื่องของการงานมีงานเยอะๆเข้ามานะครับ แล้วก็ขอให้แฟนคลับรักไบร์ทแบบนี้ไปตลอด นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาพี่ที่ยังไม่เคยมาไม่ค่อยได้เจอบ้างพี่นิ่มไหมอะที่แม่น้องเฟรม
ใครอะเอามาดินี่ไงหัวพี่เคยมากับน้องค่ะ
นี่ไง
อ๋อพี่คนจะยินดีพูดไหม
เราพูดถึงเราหน่อย
เราไม่ถามความเห็นเราต้องให้พูด
พี่เขาเกรงใจ
พูดเลย
ติดปากแล้วต้องติดปาก
พูดตามความรู้สึกมาเลย
ก็ตามไบร์ทตั้งแต่บ้านเล็กแล้วแหละ
โอ้
นะ
นานมากครับ
แต่ว่าก็แล้วก็ตามงานทั่วๆไป แต่ว่าไม่เคยมาทริป มาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มาทริปเดี่ยว ส่วนใหญ่จะไปทริปคู่ เพราะว่าเป็นบ้านคู่นะคะ แล้วก็ ผลงานทุกอย่างก็สนับสนุน เพราะว่าหนึ่งเลย ความเป็นเด็กดีของไบร์ท นะ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ไม่เฟก น่ารักตลอดทั้งนอกและในจอ แล้วก็ ที่ชอบขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนแรกบ้านเล็กนี่ก็คือเห็น ตอนแรกเลยอ่ะ เอาความรู้สึกจริงๆอ่ะบ้านเล็กเห็นที่ชอบไบร์ทเพราะว่า ไบร์ททำตัวน่าสงสารอ่ะ
อ้าว
จริงจริงคือรู้สึกว่า
มีอะไรสงสารอ่ะ
ไม่ค่อยพูด แล้วก็
อ๋อ
เหมือนกล้องไม่ค่อยสนใจแต่ว่าไบร์ทมีของอ่ะ ไบร์ทแบบ ขึ้นเวทีทุกวีค ไบร์ททำได้ดีทุกครั้งแต่เวลาอยู่ในบ้านไบร์ทจะแบบ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอะ แสดงความแบบ โอเวอร์หรือว่าแบบ
ไม่โชว์พาว
ไม่โชว์
อ่า
พาวให้คนอื่น ข่มคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยชอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ติดตามมาเรื่อยๆจนมาบ้านใหญ่จนออกมาอะไรเงี้ยจน3 ปีแล้วก็ ความรักแล้วก็ความเอ็นดูก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสมือนแบบ กลายเป็นน้อง อยู่ในครอบครัวอีกคนนึงซึ่งเวลามีเรื่องไม่ดี หรือว่ามีเรื่องดีเนี่ยคือเราก็จะพลอยสะเทือนใจดีใจเสียใจยิ้มไปด้วยตลอดซึ่งแบบบางทีที่ครอบครัวก็จะว่าบ้าปะเนี่ย คือแบบจนแบบ ลูกชายเนี่ยไปพบพาลูกชายคือน้องเปรมเนี่ยไปเจอพี่ไบร์ทครั้งแรกคือที่เอเชียทีค ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าพี่ไบร์ทจะจำน้องได้หรือเปล่าพี่แต่งตัวเหมือนพี่ไบร์ทเลยกางเกงยีนคันคาใส่รองเท้าบูทแล้วพี่ไบร์ทบอกว่าหล่อ
อ๋ออ๋อ อ่า
นั่นแหละเขาเลยชอบพี่ไบร์ทเพราะว่าพี่ไบร์ทชมเขาว่าหล่อ
<laughs> แล้วเฟรมโคตรหล่อเลยครับ
เสร็จแล้วเขาก็พอกลับไปถึงบ้านเขาก็ถามว่าพี่คนนี้คือใครตอนนั้นเขายังไม่รู้จักนะคะจริงๆก็เลยเปิดพวกเพลงพวกอะไรพวกคอนที่พี่ไบร์ทเล่นอะไรเงี้ยให้เขาดูเขาก็ชอบเขาเต้นตามพี่ไบร์ทเขาร้องตามพี่ไบร์ทอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไปอีกขอไปด้วย เขาขอไปด้วยเขาก็เลยแบบโอเคก็พาไปเดินไปดู ไบร์ทเดินแบบไปอะไรเงี้ยก็ไปตลอดพอมีทริปนี้ รู้มาจากในไลน์นะก็เลยแบบโอเค ตัดสินใจเลยมาเลยแล้วก็ชวนน้องเปรมก็ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังอะค่ะที่มา ถึงว่าเป็นครั้งแรกคือดูแล take care ดีตั้งแต่ ทีมบ้านไบร์ท นะคะแล้วก็ตัวไบร์ทคือทุกคนในทริป ดีเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจไต่ถาม ดูแลเป็นอย่างดีอาหารการกิน นะคะแล้วก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นนะคะ นะก็ถ้ามีทริปต่อไปก็ อยากไปนะถ้าว่างนะคะ พอดีอันนี้มันเช้าเย็นกลับก็โอเคแต่ ก็ตอนนี้คืนนี้ยังไม่รู้เลยจะกลับบ้านได้เปล่า จริง หาทางกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย
บ้านอยู่ไหนคะ
สมุทรสาคร
โอ้กลับไงอ่ะ มีไหมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปงมเอาเอง
เดี๋ยวมีใครกลับทางไหน เดี๋ยวกลับกับพี่เลียมค่ะ
โอ
พี่จอ้ยไงพี่จอยไงพี่จอยไง
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยเนี่ย
ให้พี่ไก่พูดดิ
เออไม่ต้องหรอกค่ะ
น้องเปรม
แก้วอ่ะ
เปรม
ไก่แก้ว
ฮะใคร
อย่าเรียกบ่อยเป็นเขิน
ใครนะ
ไก่แก้วอ่ะ
อ๋อพี่ไก่เหรอ
แก้วอยู่
ไหนอะ
ข้างพี่บีอ่ะไอ้ข้างบีอ่ะ
คนไหนคือ
ข้างบี
เขาบอกให้คุณ